สำหรับเรื่องผมขาวแล้วนะครับ อายุกลางๆคนนะครับ ก็เริ่มมีผมขาวกันแล้วนะครับผมก็ถ้าจะให้แม่บ้านนะครับย้อมหรือโกรกผมให้ก็โอ้โหนะครับ ยุ่งยากลำบากแล้วก็แม่บ้านก็ส่ายหน้าเลยนะ สีผมก็ขาวขนาดนี้เลยนะครับ เราจะมาปิดสีผมขาวกันด้วยสีน้ำตาลเข้มก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าสีน้ำตาลเข้มลูกค้าบอกว่าชอบนะครับ เพราะว่าจะไม่ชอบดำแบบธรรมชาตินะครับ แต่ก็มีสีดำแบบธรรมชาตินะครับ ก็ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำตาลเข้ม เรามาลองปิดผมขาวด้วยสีน้ำตาลเข้ม โดยที่ให้ลูกค้าทำเองเลยนะครับ อย่างเช่นพี่ๆจะเอาไปทำที่บ้านก็มีแค่กระจกเล็กบานเดียวก็สามารถทำเองได้เลยครับผมเรามาดูกันเลยครับ ก่อนที่จะไปเริ่มทำการสระนะครับ แนะนำให้เป็นใช้นะครับ baby oil หรือว่าปิโตรเลียมเจลลี่นะครับ ทาใต้บริเวณนะครับ หลังใบหูหรือว่าหลังลำคอนะครับ เผื่อว่าทำอาจจะเป็นเปื้อนได้นะครับ ผมก็ทำการทาแล้วก็ สระไปเตอร์ธรรมดานะครับ สามารถใช้เองได้เลยแบบตามคลิปเลยนะครับ ผมก็ง่ายๆเลยครับทำเองไม่ต้องยุ่งยากกับ ท่านไหนไม่ต้องยุ่งยากกับแม่บ้านนะครับ สามารถทำเองได้แบบนี้เลย ขยี้ขยี้ขยำแล้วก็ทิ้งไว้แค่ 5 นาทีเองครับ ไม่นานถึง 10 นาทีเหมือนยี่ห้ออื่น หรือแบรนด์อื่นเลยนะครับผม 5 นาทีก็ล้างออกก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้เลยครับ หนุ่มขึ้นทันที เป็นสีน้ำตาลเข้มแบบดูธรรมชาติครับ ราคาก็ไม่แพงครับแค่ 59 บาทเองนะครับผมหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านนะครับ มีทั้งหมด 3 สีนะครับว่าจะเป็นสีดำธรรมชาติ สีน้ำตาลเข้ม แล้วก็สีน้ำตาลประกายแดง เป็นไงบ้างครับทำเองง่ายๆ เพียงไม่กี่นาทีเองนะครับ ทีนี้เราก็รอ 5 นาทีแล้วก็ล้างออกก่อนจะไปรอล้างออกเราไปรับชมกันเลยนะครับว่า ภายในกายเยเมนนะครับมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ ผมกายเยเมนนะครับ 3.0 สีน้ำตาลเข้มนะครับ ไม่ต้องรอนานถึง 10 นาทีเหมือนแบรนด์อื่นนะครับ เหมือนเจ้าอื่น กายเยเมนรอแค่ 5 นาทีแล้วก็ล้างออกปิดผมขาวได้เลยนะครับ มีส่วนผสมนะครับของน้ำมันออร์แกนนะครับผมแล้วก็สารสกัดจากเมล็ดกาแฟนะครับ ปราศจากแอมโมเนียและไม่ทำให้มีกลิ่นฉุนนะครับผมนะครับปิดผมขาวได้100%นะครับปิดผมขาวยาวนานถึง 5 สัปดาห์เลยนะครับผมนะครับรุ่นนี้ ก็มีคู่มือบอกวิธีการใช้ทางด้านหลังกันด้วยนะครับ บอกจะได้ใช้ไม่งงนะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ วิธีการใช้แบบง่าย ๆนะครับทำตามได้เลย เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็แกะออกมาก็จะเห็นนะครับ ด้านหน้าซองก็มีคู่มือการใช้อีกนะครับ บอกวิธีการใช้ทุกอย่างนะครับ บางท่านบางยี่ห้อนะครับ ต้องไปซื้อถุงมือเพิ่มนั่นเองนะครับ แต่รุ่นนี้ของ
การ์นิเย่เมน
ไม่ต้องซื้อเพิ่มครับ เอาไปเลยแถมฟรีไปเลย 1 คู่นะครับผม บางแบรนด์บางยี่ห้อก็จะมีแค่ตัวแชมพูนะครับ จะไม่มีถุงมือให้นะครับ คู่มือนะครับ ก็มีบอกทั้ง 2 ภาษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยนะครับ หรือบางท่านนะครับ ที่อาจจะเป็นคนต่างชาติก็เป็นนะครับ ก็มีภาษาอังกฤษนะครับผมนะครับ ก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ โอเคครับ ถึงเวลาล้างแล้ว เดี๋ยวเราไปล้างแล้วก็พิสูจน์กันครับว่าจะเป็นยังไง เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่สระล้างแล้วนะครับ ล้างน้ำออกแล้ว ล้างน้ำสะอาดออกแล้ว โอ้โหนะครับ เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะครับ โอ้โห <laughs> นะครับ จริงๆนะครับ คนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปนะครับ ก่อนทำและหลังทำให้ดูนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ หนุ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ผม โอ้โหนะครับ อันนี้เป็น
ของการ์นิเย่เมน
ครับ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับ ก็จะเป็นแบบนะครับ ไม่ดำจนเกินไปนะครับผม สีธรรมชาติก็มีสีดำธรรมชาติ แล้วก็สีน้ำตาลประกายแดงนะครับผม โอ้โหนะครับ จำกันแทบไม่ได้เลยนะครับผมนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเนาะนะครับ จากมาแบบเรียกตาหรือเรียกคุณพ่อเลยนะครับผม <laughs> นะครับ อันนี้อายุประมาณเกือบ 40 ปีนะครับ ลูกค้านะครับผม ประมาณ 38 นะครับ อายุประมาณ 38 ผลลัพธ์ออกมานะครับ เดี๋ยวจะมีก่อนที่จะทำให้ดูนะครับ แล้วก็หลังสระของแชมพู
การ์นิเย่เมน
ก็ผลลัพธ์ออกมาถือว่าโอเคเลยนะครับ หลังสระรอแค่ 5 นาทีเอง เราไปลองเซ็ตผมดูนะครับ เป็นไงกันบ้างครับนะครับ เซ็ตผมออกมาแล้วนะครับ แหมนะครับ <laughs> อายุอานามนี่จำกันไม่ได้เลยนะครับ หนุ่มขึ้นเลย เฟี้ยวขึ้นเลยครับผม โอ้โหนะครับ เซ็ตผมออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ แล้วจะมีรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปก่อนที่จะทำให้ดูนะครับ ว่าแตกต่างกันขนาดไหนนะครับผม แค่ 59 บาท
การ์นิเย่เมน
หล่อได้เลยนะครับผม โอ้โห นี่ครับ เป็นไงกันบ้างครับ ตอนนี้ก่อนที่จะทำนะครับเนี่ย โอ้โห ก่อนที่จะทำ ต้องเรียกว่าคุณพ่อหรือว่าคุณตาดีเนาะเนี่ย <laughs> นะครับ เป็นไง นี่ไง ดูกันจะๆนะครับ นี่เส้นผมจริงนะครับ ไม่มีการตกแต่งทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมหงอกจริงนะครับผม โอ้โหนะครับ จำกันแทบไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ผมหงอกจริงครับ แต่ตอนนี้สิครับ กลับกลายมาเป็นแหม <laughs> หนุ่มเลยอะ ใครๆก็เรียกพี่ ถ้าเรียกพ่อก็คงไม่ได้แล้ว ต้องเรียกพี่ครับผมนะครับ ก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับผม ก็ราคา 59 บาทเองนะครับผม จุ๊บเลยนี่ โอ้ย สายหล่อ